เอาแล้วไงเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยพี่โอ้ มันเปลี่ยนเป็นดาบเอ้ยเฮ้ยบอส ว้า เชียริโตสตีมบราสตอ มาต่อกันเลยนะทุกคนกับเกมไดโนเสาร์ parry ได้ไดโนเสาร์คาบดาบนี่เป็นไงล่ะและตัวที่เราเล่นอยู่นี้ก็คือสไปโนซอรัสนะทุกคนโอ้โหมีคอมเมนต์บอกมาขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยทุกคนโหมาเป็นแง่งเลยฟันไดโนเสาร์โอ้โหตัวยังใหญ่เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมกันเลยครับ ทีนี้เราก็จะเดินทางกันต่อโดยมุ่งหน้ามายังเส้นทางที่มันให้พาไปนะตรงนี้มีจุด save นะทุกคนเราก็จะมา save กันก่อนนะเดี๋ยวผมจะโชว์ skill ใหม่ให้ทุกคนดูนะครับเป็น skill ที่ผมได้อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะโอ้โหอย่างเฟี้ยวเน่ๆเราเจอตัวให้ทดลอง skill และไอหมอนี่จะต้องโดน skill แชบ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 ของเรานะเอ้ยโอ้โหมีตัวนี้ดักเราต้องค่อยๆนะทุกคนเราต้องล่อมันมาก่อนเฮ้ยมันมีหลายตัวนี่หว่าเรามารวดเดียวเลยแล้วกันมารวดเดียวเลยเราก็จะง้างกิ้งก่อนกิ้งหลบก่อนแล้วก็ไป จ้าเบรเตโตโอ้โหเป็นไงเราสวัสไตล์ บัมแฟชั่นโอ้โหเรียบเกลี้ยงโกนน่ะไปเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะหลังจากเราใช้ Starburst Stream เราก็จะมุ่งหน้าขึ้นด้านบนกันต่อนะทุกคนเอาล่ะมารอลุ้นกันว่าเราจะเจอกับตัวอะไรต่อมาช่องแคบนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนะทุกคนเฮ้ยไดโนเสาร์คาบดาบอีกคาบค้อนอย่างนั้นเหรอโอ้ยมันคำรามด้วย มาดิใครที่รู้จักไอไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะทุกคนผมอยากรู้จักมากเลยเนี่ยโอ้ยแต่โดนทุบโหมันเก่งมากทุกคนเฮ้ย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 เก่งเกินไปเปล่าพี่นี่ไงโดดฟันโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้งเดี๋ยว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 โอ้โหมันเอาค้อนทุบอย่างเดียวเลยเราก็เอาบ้างดิ บ้ามโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนมาดิมาดิมาดิเราก็หมุนตัว เอ้าตายแล้วโอ้โหนึกว่าจะเก่งที่ไหนได้ไอตัวที่ตายไปเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ยโอ้โหลูกน้องมันดูลูกกระจับมันดิทุกคนยืนเรียงกันเป็นสายเลยนะเนี่ยเล็กกลางใหญ่ ยืนแต่น่ากลัวเลยหิวเลือดก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปสู้เนี่ยมาดิสามเบอร์สเต็มว้า แบมอุ้ยโหโดนมันชนโดนมันชนมาตายยกกวนตายยกกวนนี่ไงโดนสับข้อสับยก parry หน่อยเจอเรา parry แล้วก็ฟาดฟันแบบง่ายดายตายแบบ easy โอ้ก็ไม่เท่าไหร่หรองพี่มาเลยตัวจิ๊ดจิ๊ดเนี่ยหมุนตัวว้าแบ มเป็นไงเล่าตายไปหนึ่งเฮ้ยไอ้นี่ตัวเล็กมันเร็วตัวเล็กมันเร็วนะทุกคน มันชื่อว่าอะไร T-Rex ก่อนน่าจะเป็น T-Rex นะโอ้โหก็แจ๋วไปเลยอ่ะนึกว่าจะเป็นตัวบอสนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้แก๊งเนี้ยที่ไหนได้เป็นแค่ลูกกระจอกเดินทางกันต่อนั้นทุกคนมุ่งสู่ทางข้างหน้าทางข้างหน้ามีหมอกหมอกที่ซ่อนความลับบางอย่างอยู่เบื้องหน้าหรือเปล่าเราควรจะไปต่อดีไหมนะทุกคนทางซ้ายมีของให้เก็บมีโซ่ให้เก็บเราก็แวะเก็บนิดนึงนะเป็นพลังของเราเองเก็บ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 นี่เรียบร้อยเราก็ต้องเก็บไปครบถ้วนแล้วเราก็จะ save บะบัตตาระตัดมาทีนี้เราได้ตัว SP มาแล้วเราก็จะอัปเกรดให้กับตัวไดโนเสาร์เราหน่อยเลือดเราเอาสัก150แล้วกันที่เหลือไป damage แล้วก็ mana สักหน่อยนะใช้ skill ได้เยอะขึ้นนะครับไปเลยมุ่งสู่หมอกหนาอันดำมืดเบื้องหน้าจะมีตัวยักษ์ใหญ่รอเราอยู่หรือเปล่านะอันนี้มีช่องเฮ้ยช่องอะไรอะทุกคนช่องแห่งความลับโอ้โหไปไม่ได้ทุกคนติดอะไรไม่รู้แถมเดินทะลุได้อีกต่างหากไอ้กระดูกเวนนี่โอ้เอ้าเฮ้ยโหลด อยู่ดีขึ้นหน้าโหลดเอาแล้วไง เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยพี่โอ้ มันคาบเต่าเต่างอยโอ้โหคาซีเดอะไทรันเรือเชื่อต้องเข้าไปสู้กับตัวนั้นหรอไอตัวนั้นมันคาบเต่าเป็นอาวุธทุกคนมารอบนี้แหละคือของจริงทุกคนนี่คือของจริงนี่คือของแท้ของแท้แน่แน่แน่นอนมาเอาไดโนเสาร์มาฟันเราทุกคนมันจะฟันเราไหมมันเปิดก่อนได้ปูดเฮ้ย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 โอ้โหดูท่ามันดูท่ามันเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหมุนหมุนขนาดนี้ไม่ให้พี่ได้พักหน่อยเหรอไม่ให้พี่ได้พักผ่อนหน่อยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรทำไรเฮ้ยเฮ้ยหมุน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 โอ้ยยังจะโดนอีก ยังโดนเหรอ มาดิขอหมุน ตีบ้างดิ โอ้โหจระเข้ฟาดหางเอ้ยมันไม่ใช่จระเข้นี่หว่าเป็นไดโนเสาร์มาอยู่ก่อนเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวโอ้ยพ่อจะตายแล้วเด้อจะตายแล้ว มาดิมาดิมาดิ มาดิ งัดกันเลยมางัดกันเลยมา stamina เราเยอะขอโทษทีไอ้น้องถอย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 มาเดี๋ยวเราใช้ Starburst Stream ก่อนนะทุกคน Starburst Stream ว้า เป็นไงแล้วเจ็บปวดบ้างไหมมีความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวบ้างไหมเล่าว้าย ว้ายมันโดดไปแล้ว มาเลย แฟชั่น ฟุ่ม โดตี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 แล้วก็ม้วนตัวดึม ยิงตัวหลบมาถอยหลบมาถอยล่นมานิดนึง มาแล้วมาแล้ว ถอยห่างถอยห่างเว้ยถอยห่างมาดูเชิงดูเชิงนิดนึง มาเลยฟาดไหมขอฟาดทีนึงแล้วก็ถอยฟาดทีนึงแล้วก็ถอยเราไม่โลภเราไม่โลภซาเบอร์เซเอ้ยโอ้โหมันติด stun ทุกคนเอาแล้วมันปล่อยโอ้ยมันเหยียบด้วย มันเหยียบเต่าโอ้โหมันเป็นดาบมันเปลี่ยนเป็นดาบเอ้ยเฮ้ยบอส ว้า มาดิโอ้ยการฟาดฟันนี้ การฟาดฟันนี้จะเป็นตำนานถอย โอ้ยจะตายอย่า อย่าโอ้โหหิววันทีนึงมาดิมาดิคิดว่าแน่เหรอ แน่จริงด้วยแน่จริงด้วยเราจะตายแล้วชิบหายแล้วไงเราจะตายแล้วจ้า โอ้ย หมุนตัวตึม หมุนตัวตึมโอเคโอเคเลยเราเลือดเหลือต่อยหนึ่งเราจะพ่ายแพ้แล้ว เลือดเหลือศูนย์เลือดเหลือศูนย์แต่ไม่ตาย ข้าไม่ตายเว้ยข้าไม่ตายเว้ย ตายจนได้ รอบนี้แหละไม่มีพลาดแต่อย่างใดเรามาใส่สุดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันเลยดีกว่าเฮ้ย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 ยิงหลบยิงหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลมาดิมาดิเสยเสยฟาดฟันไปหนึ่งทีแล้วก็ถอยย่าง919เสร็จแล้วก็คิริโต Steam Blast เป็นไงแล้วก็ขอเสยหน้าฟันโยกไปหนึ่งทีดิครับทิ้งหลบก่อนเฮ้ย stamina หมดเฮ้ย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 โอ้โหมันหมุนหลายตลบจัดขอหมุนตัวเตะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหางจระเข้ฟาดหางมาดิมาดิฟาดหางเหรอคิดว่าเท่อย่างนั้นเหรอ มาสู้ข้าไม่ได้หรอกเว้ย ขอหมุนตัวคืนไปหนึ่งที ทำไรทำไรโอ้ยโอ้ยสาม step เหรอสาม step เหรอ โหอย่างเท่เลยอะพี่เท่เกินไปหรือเปล่า มาดิปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเฮริโตสตาร์เตอร์สบีโอ้โหมันเอาแล้วไงมันเหยียบแบะไปแล้ว มันเหยียบแบะเสร็จแล้วมันเอาดาบมาเฮ้ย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 คิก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 เพียงเป็นไงแล้ว เป็นยังไง หมาฝันเสยทีนึงแล้วก็หมุนตัวทุบ ต่อเนื่องเลยหมุนตัวตีแล้วก็หมุนตัวทุบ หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยว stamina หมด ยิงหลบแบบทันควันมาดิก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าครึ่งหลอดแล้วเว้ยโมโหเราต้องเอาคืนเราต้องเอาคืนให้ได้ เดี๋ยวเราจะตายแล้วหิวก่อนปิ้งทีหนึ่งนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว อ้าวเสร็จที่เสร็จโจเสร็จโจ คอมโบคอมจอยอ้ายมันเหยียบพื้นมันเหยียบพื้นโอ้ยมันจระเข้ฟาดหางฮิวหนึ่งทีโอเคฮิวแล้วหมดแล้วไงชิปหายแล้วฮิวแล้วหมดแล้วบ้าง ฟาดไหมฟาด ฟาดแล้วเราก็เดินเสยดิโดนเราเสยแบบนี้ โดนเสยเฮ้ยอุ้ยโอ้โหปาดาบไปด้วยเดี๋ยวโอ้ยเทจัดเทจัดเทเหรอเทเหรอเทเหรอเดินเสยแล้วก็ฟันหัวเดี๋ยวพลังระหมดแล้ว ท่ามันเยอะจังวะ มารอเรา regeneration รี stamina นิดนึงนะเอ้ย ว้าย หมอนี่มัน combo เริ่มโหดเราก็จะตายแบบเต็มที่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวมาไหมมาโอ้โหเลือดเหลือ5เลือดเหลือ5ชิบหายแล้วไงท่าอะไรเนี่ย เรียบร้อยแหมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมารอบนี้แหละคือรอบสุดท้ายของเราแล้วม้วนตัวตี เปิดฉากได้อลังการงานสร้าง ม้วนตัวตี เป็นไงแล้ว สเต็ปพี่ผิวไหมน้อง ม้วนตัว ตี จัดไปหนักๆคาบดาบม้วนตัว ตีโอ้โหไม่ทันมันไม่ทันมันแล้วเราก็แฟลชประกายแสง แล้วก็ม้วนตัว ตี เป็นไง เจ็บบ้างไหมมันเจ็บบ้างไหม มันเจ็บบ้างไหมเดินนิ่งเหรอเดินนิ่งเหรอม้วนตัวตี เป็นไงเรา ม้วนตัวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันท่าอะไรม้วนตัว ตีเป็นไงเจอท่าเดิมเจอท่าเดิมเราหน่อยเฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงมันหมุนมันหมุนวู้ฮู้มันหมุนม้วนตัวโอ้ยโอ้โหเดินเสยหน้าเฉยเดินเสยหน้ามา Saber Stream บุ้มโอ้โหลงไปคานลงไปคาบดาบนะไอ้หมอนี่มาเลยดาบมันมาแล้วเราจะ double kick อุ้ยโห มันลอยมาแล้วปั๊บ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  แล้วขอ Saber Stream บุ้ม ตี มาม้วนตัวโอ้โหชิบหายแล้วขอม้วนตัวตีหน่อย ม้วนตัวตีทีนึงมาเอาไหมเอาไหมมันเอาไหมมันมาแล้วไงเอาโบชุดใหญ่เอาโบชุดใหญ่เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยโดนจนได้ฮิวหน่อยทีนึงว้าวว้าวโอ้ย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 โหต้องใช้หินบังต้องใช้หินในการบังนะทุกคนม้วนตัวบุ้มนี่สเต็ปเราผิวไหมไอ้กิ้งหลบไม่ได้ เกือบไปเจอสะบัดดาบ โดนมันเสยพื้นนะทุกคนเรารี stamina แป๊บหนึ่งเราใกล้จะชนะแล้วเราต้องใจเย็นนิดนึงนะทุกคนเอาแล้วไงเอาแล้วไงทุบพื้นทีหนึ่งแบบสนั่นหวั่นไหวมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยโหมัน combo ชุดใหญ่ทุกคนมันเวียงดาบมันเวียงดาบเราหมุนตัวหวดนะหมุนตัวหวดเอ้ยโอ้โหปาดาบอีกแล้วไอ้หมอนี่มาดิปาดาบบอกเจอ combo เราชุดใหญ่หน่อยเว้ย ไงเราจะตายแล้วมันจะตายแล้วทุกคนลุ้นลุ้นลุ้นรอลุ้นนะ มาทำอะไรมันทำอะไรคาบดาบเสยเหรอคาบดาบเสยเจอเราเสยบ้างเจอเราเสยบ้างมาดิมาดิคำรามโกรธแค้นไหมล่ะเอ็งโกรธแค้นข้าหรือไม่ ถ้าเอ็งโกรธแค้นก็จงอย่าเข้ามาขอร้องละข้าขอหนีก่อนขอรี stamina แป๊บหนึ่งนะทุกคน stamina หมดโอเค stamina พร้อมแล้วเราก็หวดไปดิทีนึง เอ้ยโอ้โหมันฟาดมันฟันเราก็ฟันคืนเราก็ฟันคืนใกล้แล้วใกล้แล้วอีกทีเดียวนิดเดียวเว้ยอดทนไว้อดทนไว้ตีตีตีชุดใหญ่ชุดใหญ่ เรียบร้อยทุกคนโอ้โห ท่าเป็นไงแล้วเป็นยังไง เจอตีดาบกระแทกหน้าโอ้ยโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายอะทุกคนเราไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้ยได้ skill มาเพิ่มนะทุกคน สุดยอดไปเลยเดี๋ยวทีนี้เราจะมุ่งไปข้างหน้านะเหมือนจะมีซอกทางข้างหน้าให้เราเผชิญหน้าไปเฮ้ยหรือว่าจะเป็นจุดอะไรบางอย่างนะทุกคนเหมือนต้นไม้งอกเงยออกมาเป็นจุด save หรือเปล่าแต่เป็นสีม่วงนะครับกดดูซิกดได้ไหมกดไม่ได้เหรอตีเหรอต้องตีนะทุกคน ตีหวดไอ้นั่นเสร็จต้องมาหวดไอ้นี่ต่อเฮ้ยดาบใหม่ ดาบใหม่เฮ้ย โอ้ เราได้ของดีของเท่มาใหม่นะทุกคนอ้าว จบซะแล้วนะทุกคนโอเคจบเกมนี้ได้ในที่สุดนะครับสำหรับเวอร์ชั่น demo นะตัวเกมนี้เป็นเวอร์ชั่นทดลองเล่นนะทุกคนใครที่อยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผมโอ้โหเกมก็สนุกมากๆเลยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรต่อก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเกมไหนที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้โอเควันนี้กระผม MeesombutGamer ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Take my hand, I'm a slave to your games.